สวัสดีครับ 4:20 น.ของวันที่ 4 ธันวาคม 2563 ครับ อันนี้ผมให้ดูพระสมเด็จบางขุนพรหม กุเก่าพิมพ์ใหญ่ สองสามคลิปก่อนผมพูดถึง เขาเรียกอะไรครับ เขาเรียกความได้เปรียบเสียเปรียบความ ไม่เป็นปกติของการตลาด หรือว่า กลไกตลาดของพระก็แล้วกัน ผมจะพูดคำนี้ สองคลิปก่อนผมพูดถึงเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างคนธรรมดากับเซียน อันนี้ก็ผมพูดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างการคัดเลือก ต่อมาผมจะพูดถึงการได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างผมเนี่ยเอายกตัวอย่างผมก็ได้ เพื่อไม่ให้ไปกระทบกับหลายท่าน ผมจะขอยกตัวอย่างผมก็แล้วกัน พระที่อยู่ในมือผมเนี่ย สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ กุเก่า มีบางองค์ที่มีเนื้อหาขี้เหร่กว่านี้ แต่ขายไป5.4 ล้าน ขายได้เพราะอะไรผมไม่ถามใช่ไหมครับ แต่ว่า ประเด็นที่ถามก็คือ พระองค์นั้นมันผ่านตาเซียนไหม แล้วใครเป็นผู้ซื้อไปถูกไหม ถ้ากลุ่มคนที่ จะต้องซื้อขายพระและผ่านเซียนเท่านั้น อย่างนี้เซียนก็เป็นต่อ เพราะว่า ก็มีสิทธิ์ได้เลือกพระก่อน แล้วก็มีสิทธิ์ได้เลือกผู้ซื้อก่อน ถูกไหมฮะ มันง่ายที่จะบอกว่าพระองค์เนี้ย ถ้าขายผมล้านหนึ่งผมซื้อนะ เพราะมีคนซื้อต่ออยู่แล้ว10 ล้าน วิธีเดียวที่เราจะหลบเลี่ยงหรือจะไม่เข้าสู่กลไกระบบนี้ได้ก็คือต้องทำอย่างผมเนี่ยครับ ก็ ทำไมผมต้องเอาไปให้เซียนดูในเมื่อผมก็ศึกษาได้ ผมก็ดูไปตามตำรับตำราได้ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะให้ไปให้เซียนคนใดคนหนึ่งรองรับ เว้นแต่จะมารองรับผมเอง ก็ไม่ได้คิดว่าจะขาย เพราะว่า ก็เห็นอยู่ว่าเขาเคลื่อนไหวกันราคา10 ล้าน 20 ล้าน เราจะมาเคลื่อนไหวราคา 3,000 อย่างเงี้ยนะหรือยังไง หรือเราจะไปลงเว็บไซต์แล้วก็เขียนว่า อยากได้พระสมเด็จแท้แต่ละ ราคา 200-300 ถ้ามี แล้วเขาจะไปซื้อทำไมล่ะ20 ล้าน 30 ล้านใช่ไหม ไม่มีพระที่ราคา100-200เนี่ยที่อยู่ตามเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะ โอกาสเป็นไปได้ไม่มีหรือน้อยมากเท่ากับไม่มีนั่นแหละครับเสียเวลาเปล่าๆถ้าเราจะ ไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเดือนละ600กว่า เพื่อจะไปติดตามพระองค์ละ200แล้วหวังว่าเราจะ เอาพระ200เนี่ยไปขาย5 ล้าน 10 ล้านถ้ามันทำอย่างนั้นได้มันก็มีแต่คนรวย มันก็มีแต่คนรวยกันแล้วไม่มีคนจนกันพอดีก็คนไหนซื้อมา200ก็ไปขายล้าน2 ล้าน ส่วน เรื่องส่วนตัวนะเรื่องส่วนตัวผมมีความจำเป็นที่จะต้องดูเฉพาะพระที่ผมมีอยู่ในมือเท่านั้นนะถ้าจะไปดูพระอื่นก็ไม่ดู เพราะมัน ไม่ค่อย ผมก็ไม่มี ไม่กล้าที่จะไปชี้ถูกชี้ผิดชี้แท้ไม่แท้เพราะบางครั้งก็มันก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะเนาะ สุดท้ายนี้ปลายคลิปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิป แค่นี้แล้ว เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆครับสวัสดีครับ